สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพนันท์ที่สมบูรณ์นะคะ การเดินทางของน้ำนะคะ สามแก้วนะคะ มีสีที่ผสมแล้วนะคะสามแก้ว ชื่อนะคะ สีสีเขียว สีแดง สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ โอ้ย อึ๊บ กีบเดี๋ยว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  กีบ กีบกี นี่นะคะ
ดูดิเป็นไงบ้างตอนนี้
น้ำสีเหลืองกับน้ำสีแดงเดินขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็น้ำสีเขียวกับแดงนะคะ มันเดินขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ ทิชชู่พาน้ำเดินขึ้นมาได้ด้วย เห็นไหม การทดลองจบแล้วนะคะ บ๊ายบาย แม่คะหนูอยากกินน้ำเขียวน้ำแดงอ่ะได้ไหมทำจากขวดนะเนี่ย ว้าว